โย่ให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผม เอ่อกายเกมเมอร์ เอ้ยกายคนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาเล่นมากมายนะครับผม นี่ก็มาเล่น Growtopia เฉยๆนะครับ เอ่อเอา N อืม K I G H T อืม โอ้โห หนักเลยนะครับ อันนี้ นี่ อันนี้ อันนี้ สองบล็อก สามบล็อก ไปบายกันนะครับผม วันนี้ก็เป็นไข้นิดหน่อยนะครับ อืม ก็ขออภัยด้วยนะครับ ป้าบมาแล้ว เซลกันเซลกันสองวล็อกนะครับ เซลกันสองวล็อก เซลกันสองวล็อก ก็ไม่ต้องขายมันแล้วครับ โอ้โหขี้เกียจขายครับ อันนี้ไม่เปิดวาร์ป เคครับมาต่อกันเคครับมาต่อกันเลยนะครับ ตุบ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  ไปหาเพื่อนดีกว่านะครับผม คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อไปนิดนึงนะครับ อืม อ่ะ โอ้โห อืม นะไปบายมาร์ทก่อนนะครับ B Y M A A M A S K อ๋อสะอึกนะครับ เคลียร์ไปตรวจสอบราคาหน้ากากกันนะครับ หน้ากากมันอยู่ไหน อ๋ออ๋ออยู่นี่ บาบสามขีดสี่ สามขีดสี่ สามถึงสี่โอเค ซื้อดีไหม สี่สี่ห้าสองสาม หนึ่งสอง อืมฮึ อ๋อ อืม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  อืม เคครับเออก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาแล้วนะครับ แต่ละคลิปนี้ผม โอ้โห แต่ละคลิปของผมก็อาจจะน่าเบื่อไปนิดนึงนะครับ โอ้ย สิบสอง ดี แอล ขึ้น โอเคครับ ก็ไปลาก่อนนะครับ ลาก่อนนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ